ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับสำนักงานประกันสังคมจับมือกับธอส.ปล่อยกู้บ้านดอกเบี้ยต่ำกู้ 2 ล้านแต่ผ่อนนิ่มๆสบายๆ 4,000 บาทครับ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนั้นบอกว่าสำนักงานประกันสังคมเขาจับมือกับธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.ครับเพื่อช่วยให้ผู้ประกันตนนั้นมีที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้นสำนักงานกองทุนประกันสังคมจะนำเงิน 10,000 ล้านบาทไปฝากให้กับธอส.และก็ทำให้ธอส.ก็ไปปล่อยกู้ให้ผู้ประกันตนในวงเงินคนละไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำเลยฮะ5 ปีแรกคิดแค่ 1.59% ต่อปีส่วนพอปีที่ 6-8 จะคิดในอัตรา MRR ลบ 2% และพอถึงปีที่ 9 ตลอดจนอายุสัญญา MRR ลบ 0.50% เพื่อซื้อบ้านและซื้อที่ดินสร้างบ้านหรือเอาไปซ่อมบ้านก็ได้นะครับทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนี่นะครับมีบ้านเป็นของตนเองครับโดยจะมีภาระการผ่อนใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ประมาณแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับเริ่มกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ ทั้งหมด